Iconic Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ ในแบบที่คุณเป็น โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัว มั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครัน All New Suzuki Fronx ที่สุดของความคุ้มค่า พร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki Suzuki All New Suzuki Fronx The Iconic Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ Suzuki All New Suzuki Fronx โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวใหม่ของการขับขี่
ในแบบที่คุณ เป็น โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัว มั่นใจทุกเส้นทางกับ All New Suzuki ปลอดภัย
ในแบบที่คุณเป็น โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวใหม่ของการขับขี่
Safety Support สุดครบครัน All New Suzuki
All New Suzuki
ปลอดภัย
โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวใหม่ของการขับขี่
Safety Support สุดครบครัน All New Suzuki ปลอดภัย
All New Suzuki โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวใหม่ของการขับขี่
Safety Support สุดครบครัน All New Suzuki ปลอดภัย
All New Suzuki โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวใหม่
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ได้ที่
All New Suzuki ปลอดภัย
All New Suzuki โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวใหม่
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ได้ที่
All New Suzuki ปลอดภัย
All New Suzuki โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวใหม่ได้ที่
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม All New Suzuki ปลอดภัย
All New Suzuki โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวใหม่
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ได้ที่
All New Suzuki ปลอดภัย
All New Suzuki โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวใหม่ได้ที่
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม All New Suzuki ปลอดภัย
All New Suzuki โดดเด่นด้วยดีไซน์ Support สุดครบครัน All New Suzuki Fronx ที่สุดของความคุ้มค่า พร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki All New Suzuki Fronx The Iconic Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ ในแบบที่คุณเป็น โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัว มั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครัน All New Suzuki Fronx ที่สุดของความคุ้มค่า พร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki All New Suzuki Fronx The Iconic Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ ในแบบที่คุณเป็น โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัว มั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครัน All New Suzuki Fronx ที่สุดของความคุ้มค่า พร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki All New Suzuki Fronx The Iconic Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ ในแบบที่คุณเป็น โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัว มั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย
สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะต้อนรับเข้าสู่เจ๊ดำไลฟ์ by ซูซูกินั่นเองนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามให้เจ๊ดำด้วยแล้วกันทุกแพลตฟอร์มเลยนะจ๊ะที่เห็นอยู่นะก็ฝากด้วยแล้วกันนะใครที่ติดตามมันมาอย่าลืมนี่นะฝากด้วยอยู่ตรงนี้นะจ๊ะใครที่สะดวกตรงไหนช่องทางไหนถนัดยังไงกด follow กดติดตามไว้เลยแล้วตอนนี้ YouTube ของเราปีนี้เหลือประมาณเกือบ2เดือน2เดือนนิดๆเจ๊ดำมุ่งมั่นอยากจะให้ช่อง YouTube เจ๊ดำทะลุ 400,000 sub ตอนนี้ประมาณ 395,000 ขาดอีกประมาณ 5,000 คนเพราะนั้นฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะให้มากด Subscribe Channel YouTube เจ๊ดำจะได้ทะลุ 400,000 กันสักทีนั่นเองนะจ๊ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะเอ้า <laughs> พี่นัทสวัสดีพี่คอมมีปัญหาโชว์เลยแม่เหมือนมันรู้นะว่าวันพุธนี้มีนัดถ่ายรายการกันนะมันมีปัญหาอองโชว์สปอนเซอร์เลยนะตรงนี้นะ อ่ะฝากด้วยแล้วกันนะคุณนัทจาก Deep Cool ใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็ Deep Cool DEEPCOOL นะจ๊ะ Deep Cool กับพี่นัทหรือใครสนใจจะเที่ยวเด็ก drink เด็กเล้า อาบอบนวดหมอนวดเด็ก sideline เด็ก entertain อะไรเงี้ยก็ติดต่อพี่นัท Deep Cool ได้เขาก็ มาทำมาหากินเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับอุปกรณ์คอมแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาเลี้ยงเด็กพวกนี้นะก็ฝากด้วยใครที่สนใจเรื่องพวกนี้ก็ติดต่อคุณนัท Deep Cool ได้เลย นะเพราะว่าเขาก็ หมดเนื้อหมดตัวกับเรื่องพวกนี้แหละแต่ก็เราก็ห้ามแล้วเราในฐานะเพื่อนเราก็ห้ามแล้วแต่ว่าก็ไม่ฟังไม่เชื่อกันก็ต้องปล่อยเขา ก็ต้องปล่อยเขาก็ต้องปล่อยเขา นะสำหรับคุณนัท Deep Cool ตามนี้จ้ะ <laughs> เข้ามาโดนก่อนเลยนะพี่นัทนะเอาขอบคุณไว้ก่อนเลยนะจ๊ะกับ All New Suzuki Fronx นะ The Iconic Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ในแบบที่เป็นคุณโดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวมั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครัน All New Suzuki Fronx ที่สุดของความคุ้มค่าพร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki ขอบพระคุณด้วยกับ All New Suzuki Fronx นะจ๊ะฝากไว้ด้วย 3 เกรดนะ GL นี่ 689,000 บาท GLX 749,000 บาทแล้วก็ GLX Plus ตัวท็อปสุดความปลอดภัยครบครันไม่ถึง 800,000 จ้ะ 799,000 บาทเท่านั้นเองก็ฝากด้วยกับ All New Suzuki Fronx นะสุดยอดมากๆเลยนะทักทายในแฟนเพจก่อน สวัสดีคุณอ้อมแม่อ้อมแม่อ้อมสวัสดีจ้ะ พี่เอิร์ธภูริทัศน์นะคุณเจนิสตา โตโน่แข็งโป๊กณัฐพล เต้ปาริชัดปาริชาตินะออกเสียงผิดขออภัยด้วยคุณจิระภาสวัสดิ์นะจ๊ะจิรพัสวัสดิ์นะ พี่จ๊อบปณทัศน์จิรศักดิ์ซาบรี เอิร์ธเหรอเอิร์ธเจนภพ พี่อินสุภพลสวัสดีจ้าหายไปนานนะพี่อินนะ พี่ใหญ่ปิยพลนี่น่ารักมากอัตพลสุรพล สวัสดีทุกคนคุณนาวินบอกเบาๆหน่อยเจ๊จะนอน นี่กูผิดอะไรเนี่ย <laughs> แกก็ปิดลำโพงกันสิวะสวัสดียุทธศักดิ์ด้วย อ้าวสวัสดีโอ้ โหพี่เสือแหมรอมา3วันนะอุลาบะเขาบอยนี่ก็ภูมิกับ404สุขีนิรันรันรัน นะพี่เสือของเราก็ใครที่ยังไม่ดูไปดูได้ใน Netflix นะ ไปหาดูได้หนังดีหนังดีโดยเฉพาะฉากคาราโอเกะที่มีนักร้องขี้เมากับเสี่ยบ้ากามาดีมากฉากนั้น ถือเป็นฉากที่ เป็นไคลแม็กซ์ของหนังเรื่องนี้ใช้คำนี้ก็แล้วกัน ไม่อายขายขี้หน้าเขาเลยกูนี่ <laughs> อ้าวสวัสดีใน YouTube ด้วย สวัสดีทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามานะสวัสดีนะ ทักทายกันทักทายกัน มาเดี๋ยวมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเหมือนเดิมนะจ๊ะสบายๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปรอบดึกแบบนี้แล้วเนาะก็ เรื่อง ฟุตบอลเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ พูดถึงรูปเกมอะไรมากมายแล้วอาจจะพูดถึงเรื่องหลังเกมซะเยอะหรือนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เนาะ ก็อยากคุยเรื่องอะไรคอมเมนต์มาก็แล้วกัน คอมเมนต์มาแล้วกันส่วนเรื่องให้คะแนนตัดเกรดไม่ได้ทำเพราะว่าวันนั้นเนี่ยติดงานดูบอลจบอะไรเสร็จแล้วโอ้โหงานวุ่นไปหมดเลยก็เลย มาไลฟ์สดวันนี้แทนกันแล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีพี่แม็กด้วยพี่แม็กมีสาระนะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะ สวัสดีจากบิ๊กแนะนำร้านข้าวหน่อยก็เพิ่งไปกินกับเจ๊เมื่อกี้นะอีบิ๊ก ถูกอร่อยตรงทุ่งครุอร่อยมากนี่มันเอาหน่อไม้จีนกลับบ้านไปด้วยนะจากบิ๊กนะสุดยอดจริงๆคลิปอาจารย์กุ๊กกับพี่อ้นมาวันไหนพรุ่งนี้จ้ะฟุตบอลเฟรนพรุ่งนี้รอติดตามนะ เจ๊ดำทำระบบ donate ดีไหมครับ ก็เนี่ยก็ใครสะดวกก็ Super Chat ได้พี่แต่ว่าไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้ทำเป็นระบบ subscribe หรือว่าระบบเขาเรียกอะไรสมัครสมาชิก donate มีคอนเทนต์พิเศษใหม่ก็ทุกคนก็เท่าเทียมกันนี่แหละพี่แต่ถ้าพี่สะดวกมีเงินเหลือหรือว่าอยากจะสนับสนุน มากกว่าการกดไลค์กดแชร์กด follow ก็คือ Super Chat ได้เลย Super Chat ได้เลยหรือว่าถ้าในแฟนเพจ Facebook Fanpage ก็กดให้ดาวได้ นะสวัสดีอาฟันดี้นะสวัสดี ณัฐพลหรินชันวิทย์ แอดบาร์อัตพลโตโต้หมวยเดอะคอป เจ๊จำผมได้ไหมจำได้พี่ชันวิทย์ นี่อยู่กันมานานแล้วเนี่ย คุณจ๊อบปณทัศน์ขอเลขบัญชีมูลนิธิเจ๊ดำหน่อยไม่มีไม่เอาดีกว่าเอาแค่เรื่องนี้ของเราพี่จ๊อบ ทำไมมันหยุดยิ้มไม่ได้ จริงๆเลยเชียว อยากฟังเรื่องผอ.กีฬาครับจังหวะแบบนี้เหมาะสมมาก <laughs> ไปติดแล้วไง อีตาแม็กแกนี่จ่าบิ๊กบอกว่าให้ทุกอย่างเลยครับยกเว้นแค่อย่ามอบธงถูกต้อง รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์นะเพียงพอแล้ว แมนยูฟอร์มแบบนี้นอนหลับฝันดีแน่ปกติเจ๊ก็หลับเป็นปกติอยู่แล้วนะขนาดฟอร์มมันห่วยๆก่อนนั้นเนี่ยก็ยังนอนหลับสบายดีนะ โอนคืนผม 50,000 ด้วยครับ ถ้าพี่คารุโม่ไม่พอใจแล้วเดี๋ยวผมโอนให้พี่ 50,000 เงินส่วนตัว นะถ้าพี่จะโอนเข้ามามูลนิธิ กันจรไปถึงข้างหลังแล้วพี่จะมาพูดอย่างเงี้ยมูลนิธิของเจ๊อ่ะเอ้ยของผมอ่ะ ผมกันจรไปถึงข้างหลังนะชื่อมูลนิธิผมอ่ะ ถ้าพี่นโบสไม่พอใจนะเดี๋ยวผมโอนคืน 50,000 นะเงินพี่บริจาคมาช่วย ทหารหาเรื่องเฮ้ ทหารพรานเนี่ยเดี๋ยวบริจาคมาอย่างนี้ถ้าไม่พอใจเอาคืนไปเลย นะเดี๋ยวโอนคืนให้ เพราะมูลนิธิกันจรไปถึงหลัง ของผมเนี่ยโปร่งใส ตรวจสอบไม่ได้อยู่แล้วนะตามนี้ เพราะฉะนั้นอย่ามาทวงกันแบบนี้ ขอร้อง นะทำอะไรดูด้วย ผมว่าคนดี นะผมไม่มีนอกมีในกับใครทั้งนั้นอ่ะ มีข้างในไม่เคยมีข้างนอก นะพี่นโบสพี่พูดเกินไปพี่ขอร้องไม่ใช่มาทวงกันอย่างนี้ เอาแค่เรื่องของเรา <laughs> ยาวเล่นยาวเล่น <laughs> ยาวเล่นยาวเล่นเฮ้ยเรื่องนี้มันนะ พี่ๆน้องกันทั้งนั้นนะไม่รู้จะยังไงเลยจริงๆเลยเชียว <coughs> ก่อนตรวจสอบตรวจสมองก่อน <laughs> ถูกต้องถูกต้อง <laughs> เจ๊ดำต้องแก้ไขการพากย์เรื่องผูกเชือกรองเท้าซานโชนะครับเราต้องมืออาชีพควรทำตามที่พี่บูแนะนำคือต้องพูดว่าผูกหาพ่อมึงเหรอ <laughs> คือเรื่องเนี้ย คือวันเนี้ยอัด3ซีขยี้บอลเสร็จแล้วก็มันมีช่วงเวลาที่ คือโอเคเจ๊ก็น้อมรับเรื่องนี้เนาะในการบรรยายฟุตบอลเนี่ยเพราะว่าโอเคละคนอาจจะรู้จักเรา ประมาณนึง แล้วก็รู้ว่าเราเนี่ยไปพากย์บอลอยู่ที่โมโนกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้ววันก่อนเนี่ยเจ๊พากย์คู่วิลล่ากับซิตี้ที่วิลล่าชนะ 1-0 มันก็มีช่วงเวลาที่ซานโชลงมาในช่วงนาที 29 แล้วก็ เชือกรองเท้าไม่ผูกลงมาผูกในสนาม ซึ่งเจ๊ว่ามันไม่ใช่อ่ะคือคุณเป็นนักฟุตบอลอาชีพคุณจะพร้อมไม่พร้อม จะไปวอร์มใครจะเจ็บใครจะลงแล้วบูเอนเดียมันปฐมพยาบาลนานมากคุณน่าจะมีเวลารู้ตัวว่าคุณจะต้องลงสนามในสักพักหนึ่งประมาณต้องมี 3-4 นาทีอะเจ๊มองแบบนั้นสุดท้ายมาผูกรองเท้าในสนามเจ๊ก็จับประยอกไปซึ่งโอเคมันไม่ควรเว้ยเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานอยู่ในช่องตัวเองนึกออกใช่ไหมคือถ้าอยู่ในช่อง Jdumofficial เนี่ยคุณจะสับพยอกจะเลอจะตด จะ ขี้บนโต๊ะหรือจะเอา ไม้ยัดหูตัวเองก็ทำได้ซึ่งก็ไม่รู้ทำทำไมด้วยตรงนี้ แต่ว่ามันช่องเราไงเนาะแต่การที่ไปสับพยอกออก ในช่องโมโนโอเควันนี้พี่จอมเขาก็เตือนแหละคือเจ๊รู้ว่าเขาพูดเล่นแต่เจ๊มั่นใจว่าเขาเตือนด้วยความหวังดีเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปประชดประชันอย่างนั้นไม่ได้มันต้องแบบอย่าไปอคติต้องเป็นกลางพูดไปตามที่เห็นซึ่งเขาก็สอนเราผ่านรายการซึ่ง เราก็รับทราบแล้วก็น้อมรับเราก็ยังบอก พี่จอมว่าขอบคุณมากๆที่แนะนำก็จะน้อมรับไว้แล้วก็จะปรับปรุงเพราะว่าการสัพยอกการประชดประชันบางครั้งคนที่เขาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาไม่รู้จักเจ๊ดำนี่ถูกไหมเขาจะมาคิดว่าเอ๊ะไอ้ผู้บรรยายคนนี้ไปพูดอย่างนี้กับซานโชทำไมอะไรเงี้ยโอเคก็เข้าใจได้แล้วก็รับทราบตามนี้เนาะก็ขอบคุณที่ตักเตือนแล้วก็ที่ติติงกันมาเรื่องนี้เข้าใจได้ เนาะคือถ้าเกิดมา <laughs> คำถามคือขี้บนโต๊ะทำไมนั่นน่ะสิทำไปทำไมวะเนี่ย เนาะ คือ เรื่องนี้มันเป็น เรื่องที่บางทีเราคุ้นชินแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้เป็นคนหยาบคายไม่ได้เป็นคนที่ พาดพิงใครหรือไป ทำให้ใครเสียหายแต่ว่าเรื่องนี้มันบางครั้งเราแค่พูดว่าโอ้โหพร้อมมากๆเลยครับเพื่อรองเท้ามาผูกในสนามมันกลายเป็นการสัพยอกเว้ย เนาะมันเป็นการสัพยอกก็ตามนั้นเข้าใจได้นะ สวัสดีคุณกรณ์ด้วย อีถาพรสวัสดีจ้ะ เอาสวัสดีพี่นุชจ้าพี่นุชขอบคุณมากพี่ขนมได้รับเรียบร้อยเด็กๆชอบกันมากเลยแต่ว่าเกรงใจจริงพี่นุชจ๋าคือ แค่พี่นุชมาดูไลฟ์พี่นุชกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊ดำแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้ก็เพียงพอแล้วอันนี้ไม่ได้พูดเอาสวยนะเพราะเจ๊มั่นใจว่าเจ๊สวยอยู่แล้วตรงเนี้ยคือไม่จำเป็นต้องมาพูดย้ำกันว่าสวยไม่สวยแต่ว่า <laughs> เกรงใจมากๆเวลาที่แบบ แฟนๆส่ง ขนมมาล่าสุดพี่รักส่งลูกอะไรวะ ลูกอะไรสักอย่างอะ ลอยแก้วอะขออภัยจำชื่อลูกลอยแก้วนี่ไม่ได้เหมือนลูกตาลเหมือนลูกชิดอะไรสักอย่างเนี่ย ก็ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย ขอเป็นโอนเป็นเงินสดมาดีกว่าเดี๋ยวไปซื้ออะไรกินเองดีกว่านะตรงนี้นะพี่นุชนะ หยอก ใครไป ทำอย่างนั้นล่ะ ไม่ถูกต้องแต่ถูกใจครับแต่ก็จริงนะต้องเป็นกลางแก้ไขไปใช่ถาพรคือ เรื่องนี้บางทีมัน เราอาจจะเคยชินเว้ยถาพรยกตัวอย่างนะเหมือนแกเล่นดนตรีแกเป่าแซกเนี้ย โน้ตเนี้ยแกรู้สึกว่า สมมติยกตัวอย่างเลยเพลง The One You Love แต่ตาตาตา ตาตาตาอะไรเงี้ยมันก็เป็นเมโลดี้ของมันถูกไหม แต่วันนั้นเราอยากจะซนเราอยากจะรู้สึกว่า บิดได้ไหมสักหน่อยได้ไหมสักโน้ตสองโน้ต แล้วกลายเป็นว่า มันไม่ได้กลิ่นหรือไม่ได้ความรู้สึกที่เป็น The One You Love ของ Glenn Frey แบบจริงๆอะ แล้วนักดนตรีในวงแกมาเตือนแกบอกว่าเฮ้ยถาพร เล่น intro อะเล่นตามโน้ตไปเหอะแล้วเดี๋ยวจะโซโล่จบหรือ outro หรืออะไรก็ค่อย improvise เอาอะไรเงี้ย เราฟังแล้วคิดว่ะคนที่มาฟังเพลงเนี้ยเขาอยากได้ยินโน้ตเหล่านี้ที่มันอยู่ในหัวในหูเขามาตลอดชีวิตอะ ส่วนจะเอา improvise เดี๋ยวเราไว้ บาร์ที่4บาร์ที่5จนถึง8ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้อธิบายให้เห็นภาพประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ โปรดิวเซอร์แป้งหยุดกินหรือยังครับมันน่าจะกินที่บ้านมันก่อนนอนอีกนะดูแล้วนะ สำหรับผมภาพแบบนี้ดีแล้วครับสู้ๆครับเจ๊ขอบคุณมากจ้ะคือเจ๊มอนิเตอร์ตัวเองตลอดเรื่องการทำงานทุกงานนะเนาะ ใครที่ ติดตามเจ๊มาจะรู้ว่าเจ๊ไม่ได้เป็นคนที่ ดื้อรั้นดื้อดึงไม่ฟังใครในกรณีที่ มันผิดหรือว่ามันไม่ คือจะบอกผิดก็ไม่ขนาดนั้นมันไม่เหมาะสมหรือมันไม่ควรหรือมันอาจจะผิดในสายตาของหลายๆคนหรือมันอาจจะไม่ถูกต้องนักเนี่ยเจ๊ก็พร้อมปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะตามนี้ตามนี้นะ <laughs> intro ไป intro มาสักพักไป introvert ฮะ โรมาโน่ลงแล้วครับล่าสุดสล็อตโดนปลดครับเฮ้ย จริงอะ จริงไหมเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นนะ พี่ฮานาฟ เฮ้ย ไม่เห็นเลยอ่ะ จริงไหมเนี่ย ไม่มีนะพี่ฮานาฟ เจ๊ก็ดูในฟาบริซิโอ โรมาโนอยู่เนี่ย ไม่มีไม่เห็นอะ เฮ้ย ไม่เห็นน่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูก่อนนะ ขอดูก่อน งั้นเอางี้เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวไปเช็คข่าวก่อนเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน